สองหนึ่งโอเคค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวภูเก็ตที่รักทุกท่านนะครับในนามของโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตครับผมมีความยินดีที่จะแจ้งข่าวดีให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับเนื่องจากปีนี้ครับเป็นปีมหามงคลครับที่ พระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถของเราท่านจะมีอายุครบ 80 พรรษานะครับโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตร่วมกับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดครับเราก็เลยได้จัดงานนะครับเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับ โดยในงานนี้ครับเราจะมีการตรวจสุขภาพฟรีนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายและนอกจากนั้นเรายังใช้ เครื่อง CT สแกนครับ ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อที่จะตรวจหาแคลเซียมที่เกาะติดอยู่กับ ผนังหลอดเลือดแดงที่หัวใจซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยบอกความเสี่ยงเรื่องของการที่ มีโอกาสมากน้อยเท่าไหร่ที่จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการตรวจความหนาแน่นของมวลกระดูกนะครับซึ่งบริการทั้ง 3 อันเนี่ยเป็นบริการฟรีนะครับสำหรับผู้สูงอายุ ที่จะมาในงานนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีการบรรยายทางวิชาการ นะครับอีก 2 เรื่องนะครับบรรยายทางวิชาการเรื่องของคุณแม่มือใหม่นะครับท่านที่เพิ่งจะตั้งครรภ์เนี่ยท่านควรจะดูแลลูกน้อยในครรภ์อย่างไรนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลย แล้วก็สำหรับผู้สูงอายุครับก็เรื่องของโรคหัวใจนะครับวิทยากรเนี่ยเราเชิญมาจากกรุงเทพนะครับ เพื่อที่จะมาให้ความรู้กับทุกท่านนะครับ แล้วเราได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งครับจากทาง กาชาดภูเก็ตนะครับท่านจะมารับบริจาคโลหิตนะครับ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในงานนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวภูเก็ตทุกท่านมาร่วมงานนี้กันทุกคนให้มากๆนะครับในวันที่ 31 พฤษภาคม 2555 ซึ่งเป็นวันครบรอบ 1 ปีของโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตครับ พบกันที่โรงพยาบาลนะครับขอบคุณครับ